วิกฤตปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะปัญหาน้ำเสียจากชุมชน เป็นหนึ่งในปัญหาสิ่งแวดล้อมที่สำคัญของประเทศ การจัดการน้ำเสียชุมชน เป็นหน้าที่หลักขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรืออปท.ปัญหาที่พบส่วนใหญ่ในการจัดการน้ำ เช่น งบประมาณไม่เพียงพอในการก่อสร้างระบบรวบรวมและบำบัดน้ำเสีย ครัวเรือน อาคาร ตลาด แหล่งกำเนิดมลพิษบางแห่ง ไม่มีการบำบัดน้ำเสียเบื้องต้น พระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ พุทธศักราช 2535 มาตรา 39 เป็นช่องทางหนึ่งที่เปิดโอกาสให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สามารถขอรับการสนับสนุนงบประมาณสำหรับก่อสร้างหรือจัดการเพื่อให้มีระบบบำบัดน้ำเสียรวมและกำจัดของเสียรวมสำหรับการจัดการน้ำเสียชุมชนและขยะมูลฝอยชุมชนได้ โดยเสนอโครงการภายใต้แผนปฏิบัติการเพื่อการจัดการคุณภาพสิ่งแวดล้อมในระดับจังหวัด หรือเรียกสั้นๆว่าแผนจังหวัด ซึ่งจัดทำล่วงหน้า 2 ปีงบประมาณ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หรือสผ.มีหน้าที่ในการรวบรวมและวิเคราะห์โครงการ เพื่อเสนอขอความเห็นชอบจากคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ และตั้งงบประมาณให้กับโครงการที่ได้รับความเห็นชอบ ประเภทโครงการที่เข้าข่ายให้การสนับสนุนงบประมาณ ได้แก่ การก่อสร้างระบบใหม่ และการเพิ่มประสิทธิภาพระบบเดิมดังนี้ 1. ระบบรวบรวมน้ำเสีย 2. ระบบบำบัดน้ำเสีย เพื่อให้แน่ใจว่าอปท.มีความพร้อมในการดำเนินการ เมื่อได้รับงบประมาณแล้ว สามารถดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง ก่อสร้าง และเปิดเดินระบบได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงได้กำหนดหลักเกณฑ์ในการพิจารณาโครงการ 16 หลักเกณฑ์ที่อปท.ต้องจัดทำและส่งให้สผ.พิจารณานำเสนอคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติให้ความเห็นชอบ เอกสารประกอบการพิจารณามีสาระสำคัญ คือที่มาและความสำคัญ ประกอบด้วย ปัญหา ความเป็นมา ความสอดคล้องกับนโยบายหรือแผนของจังหวัด อาทิ แผนบริหารจัดการคุณภาพน้ำของจังหวัด ปริมาณน้ำเสียที่นำมาใช้ในการออกแบบระบบ พิจารณาจากน้ำเสียที่เกิดขึ้น น้ำเสียที่เข้าท่อระบายน้ำ และพื้นที่บริการที่จะรวบรวมน้ำเสียเข้าสู่ระบบบำบัดน้ำเสีย โดยคำนวณจากการคาดการณ์จำนวนประชากร คูณด้วยอัตราการเกิดน้ำเสีย หรือหากมีข้อมูลแล้วให้รวมสถิติย้อนหลัง 5-10 ปีมาคำนวณอัตราการเกิดน้ำเสีย และปริมาณที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคต ค่าความสกปรกหรือ BOD จากตัวอย่างน้ำที่ครอบคลุมทุกฤดูกาลเพื่อประกอบการออกแบบขนาดและเทคโนโลยีของระบบบำบัดน้ำเสีย รายละเอียดของแนวท่อระบายน้ำเดิมในพื้นที่เพื่อประกอบการคำนวณปริมาณน้ำเสียที่รวบรวมสู่ระบบบำบัด เสนอทางเลือกในการจัดการน้ำเสียที่เหมาะสมและคุ้มค่าทั้งสถานที่ตั้ง โครงการ และเทคโนโลยี เอกสารกรรมสิทธิ์ที่ดิน และเอกสารการอนุญาตให้ใช้พื้นที่ของหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง การสำรวจและออกแบบรายละเอียด แสดงรายละเอียดของพื้นที่ เช่น ผลการเจาะสำรวจชั้นดิน ความลาดชันของพื้นที่ ผังบริเวณ ผังระบบบำบัดน้ำเสีย และองค์ประกอบที่เกี่ยวข้อง ภาพแปลน ภาพตัด และภาพขยายส่วนที่สำคัญ รายการประกอบแบบก่อสร้าง รวมถึงรายละเอียดของงานระบบต่างๆ รายการประมาณราคาหรือ BOQ แสดงปริมาณงาน วัสดุ และค่าแรงที่สอดคล้องกับแบบรายละเอียด โดยใช้ราคามาตรฐานของภาครัฐ ทั้งนี้ครุภัณฑ์ที่อยู่นอกบัญชีมาตรฐานของสำนักงบประมาณ ให้ทำการเปรียบเทียบราคาในแต่ละรายการ ให้แสดงใบเสนอราคาอย่างน้อย 3 บริษัท การรับฟังความคิดเห็นของประชาชนต่อการดำเนินโครงการ ต้องเป็นไปตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการรับฟังความคิดเห็นของประชาชน พุทธศักราช 2548 ในทุกขั้นตอน พร้อมส่งเอกสาร หลักฐานการดำเนินงานในแต่ละขั้นตอน หนังสือยืนยันการสมทบงบประมาณไม่น้อยกว่า10%ของวงเงินงบประมาณทั้งโครงการ พร้อมทั้งส่งรายงานการประชุมสภาท้องถิ่นที่มติเห็นชอบการสมทบงบประมาณ บันทึกข้อตกลงความร่วมมือของอปท.และรายงานการประชุมสภาท้องถิ่นของอปท.แม่ข่าย และอปท.ลูกข่ายแต่ละแห่ง แผนการบริหารจัดการโครงการนำเสนอหลักฐานต่อไปนี้ แผนงานการเดินระบบและบำรุงรักษาระบบ แผนงบประมาณการเดินระบบและบำรุงรักษา แผนการจัดโครงสร้างองค์กรและบุคลากร แผนการมีส่วนร่วมของประชาชน แผนการติดตามและประเมินผลโครงการ สถานะการเงินการคลังของอปท.ย้อนหลัง 3 ปี ที่แสดงข้อมูลรายได้ รายจ่าย และเงินสะสมที่อปท.สามารถนำมาใช้จ่ายได้ ผลการศึกษาการจัดเก็บค่าบริการกำจัดน้ำเสีย พร้อมแสดงที่มาของการคำนวณ ร่างเทศบัญญัติเพื่อการจัดเก็บค่าบริการหรือค่าธรรมเนียมการรวบรวมและบำบัดน้ำเสียชุมชน และแผนการดำเนินงาน กรณีโครงการเพิ่มประสิทธิภาพให้นำเสนอประกาศฉบับปัจจุบันด้วย แผนการส่งคืนเงินกองทุนสิ่งแวดล้อม โดยระบุปีพ.ศ.ที่คาดว่าจะเริ่มจัดเก็บค่าบริการ และปริมาณน้ำเสียเข้าสู่ระบบ จำนวนเงิน และปีที่จะส่งคืน โครงการที่อยู่ภายใต้พื้นที่เข้าข่ายต้องทำ EIA หรือ IEEE ให้จัดทำรายงานดังกล่าวด้วย สำหรับโครงการเพิ่มประสิทธิภาพระบบเดิมต้องนำเสนอเอกสารเหล่านี้ ข้อมูลประสิทธิภาพการเดินระบบเดิม ปริมาณน้ำเสียที่เข้าสู่ระบบรวบรวมต่อศักยภาพและระบบที่รับได้หรือเคยออกแบบไว้ ข้อมูลการบำรุงรักษาระบบบำบัด สถิติรายได้และค่าใช้จ่ายการจัดการระบบต่อเดือนและค่าบำรุงรักษาระบบต่อปี ทั้งนี้ท่านสามารถขอรับข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กลุ่มงานวิเคราะห์และประสานแผน กองยุทธศาสตร์และแผนงาน สำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เว็บไซต์ www.onep.go.th โทรศัพท์ 022656607